สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ นี้เราก็มาชม HINO ยูโร5นะครับ ก็จะเป็น 10 ล้อ ยูโร5 ยูโร5นะครับ ZC ของตัวรถก็ จะเหมือนกันกับ Hino F18 นะครับ
ลองกันไหนได้บอส
ลองได้ป่ะครับ
ลองได้เดี๋ยวต้องให้คนขับ
อ๋อ ให้คนขับลองให้
จ้ะ
ลองให้ดูหน่อยครับ
เสียขึ้นไปแล้วคนขับเลยเสียเอาขั้นไหน หัวหลากว่ะ เข้าไปนั่ง หัวหลาก
อ๋อ หัวลากแล้วครับ
เอาปะ
คือแมนครับ
โอเค นั่งถ่ากันก็ได้ค่ะ
อันนี้ ไอแอดบูนี่มันใส่ แอดบูตัวเดียวกันเบิดเลยป่ะครับ
อืมค่ะซื้อน้ำทองตลาดกับตัวเดียวกันนั่นแหละจ้ะราคากับซ้ำๆกัน
แมนป่ะ ข้อดีของไอตัวแอดบูนี่มันเป็นยังไงครับ
มัน ไอ้มันสามารถเผาไอ้พวกก๊าซคาร์บอนอิหยังให้ค่ะมันทำให้มันบ่ได้เกี่ยวกับคนใช้ดอกมันเกี่ยวกับโลก
มลพิษ ประหยัดขึ้นไหม
มันได้70ลิตรอยู่เลยค่ะมันได้70โลเออจ้ะได้หลายอยู่นะ
7 กิโล
ให้ลงรับมันจะได้รับของกลับด้วยไง อืม ลองได้ค่ะลองได้
นะเดี๋ยวไปดูก่อนครับ
จ้ะ อันนี้ตัวหัวลาก TRD ตัวนี้
เฉลี่ยแล้วมันกี่กิโลลิตรครับ ถ้าเป็นหัวลาก
หัวลากตัวนี้เพื่อนทดสอบมาได้ 3.5 ค่ะ
3.5
จ้ะ
เปล่า หรือหนัก
ลากหางค่ะ
ลากหาง
ค่ะ
ตัวนี้กี่แรงม้าครับ
349ค่ะ
345
49
โอ้349 349ถังน้ำยาแอดบูนะ349
เลื่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่สินทรัพย์อนันต์บึงกาฬครับ
โอเค
ครับ บึงกาฬกับวังสะพุง
โอเคค่ะ อยากลองคันไหนก็ได้ค่ะได้หมด แต่ว่าส่วนมากคนจะชอบตัวนี้ <laughs> TRD
ถ้า10 ล้อ
ค่ะ
10 ล้อธรรมดาก็เหมือนกับตัวนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะอันนั้นก็คือธรรมดาดัมธรรมดาค่ะแต่ว่าอันนี้
แต่เขามาติดกระบะ
นุทำยิงหน้าจ้ะยิงหน้ามาให้
อ๋อติดกระบะไอ เสา
จ้ะ
อากาศ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยนะครับ
ดูข้างในเลยค่ะเสีย จ้ะขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวดูให้คนขับมา เสียขับลองเดี๋ยวเสียเป็นคนขับแล้วก็ให้ พนักงานนั่งข้างก็ได้นะจ๊ะ
ตอนนี้มันปรับอัตโนมัติเหรอครับ
ไปเลยไหม ใช่ค่ะมีปุ่ม cruise control ควบคุมอัตโนมัติให้ด้วย จ้ะ ถ้าเราวิ่งไกลๆเราเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปรับ
แล้วก็ปรับ cruise control
ค่ะ นี่คือปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ ใช่เวลาเราต้องการให้มันอยู่เรา
ปุ่มนี้ใช่ไหมครับ
เมื่อยโอเคเดี๋ยวค่าน้ำก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนุ่นเรียกคนขับให้
ได้ครับ
พร้อมเลยไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ
ไอ้หนุ่ย แล้วเราอ่ะ โอ้กินข้าว
นี่เขามีบริการอะไรหลังการขายบ้างครับ
บริการหลังการขายก็มีคูปองให้เหมือนเดิมค่ะ คูปองเช็คระยะ แต่ว่ารอบนี้จะเป็นคูปอง ฟรีบางรายการนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
อ๋อ ฟรีบางรายการ
เพราะว่าเขาทำมาใหม่ เพราะว่าอันนี้มันสะอาดมากขึ้นนะคะเขาก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย
ครับ อ๋อเปลี่ยนถ่ายทุกกี่รอบครับเนี่ย
จ้ะ ทุกๆ20,000ค่ะ
20,000
จ้ะแต่ก่อนเราทุก40,000ทุกอะไรต้องเข้าประมาณ5 ครั้งใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่ต้องเข้าบ่อยค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันสะอาดอยู่แล้ว
ครับ
คนขับหนูพร้อม
สวัสดีครับพี่
<laughs> ลูกค้าอยู่บึงกาฬจ้า ลองได้ค่ะ
ลองได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ พอดีกำลังจะทดสอบรถค่ะคุณแม่ ค่ะ วันนี้มา 10 12 10 13คนแล้วค่ะจ้ะแม่
สวัสดีครับ โอ้นิ่ม
ใช่ค่ะเมื่อวานหนองบัวได้3
นิ่มครับ
คันค่ะคุณแม่อุดรได้1
นิ่มใช่ไหม
คันค่ะ
หน้าจอนี้มีบอกอะไรบ้างครับพี่
ก็มีน้ำยาแอดบูครับ แล้วก็
น้ำยาแอดบู
ปกติครับ
อ๋อตัวนี้เป็นแอดบูเต็มถังแอดบูนี่เติมบ่อยไหมครับ
ครับผม มัน HINO บอกว่าประมาณ70 กิโลต่อลิตรหนึ่ง
70 กิโลต่อลิตรถังบรรจุได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
59 ลิตรครับ
59 ลิตร 70 กิโลต่อลิตร โอ้ ก็อยู่ หลายร้อยกิโลอยู่ใช่ไหมครับ
หลายร้อยอยู่
เติมครั้งหนึ่ง แล้วก็ซื้อน้ำยาแอดบูตลาดเติมได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันจะมีขายตามปั๊มปตท
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่ขยายมาแถวบ้านเรา แต่ภาคกลางมี
นี่เป็นเกียร์
ครับ
ลองได้เลยไหมครับ
ได้ครับ
วนในนี้ก็ได้นะครับ
วนก็ได้หรือจะออกข้างนอกก็ได้ครับ
อ๋อ
ทางลงก็แคบ